ตอนนี้นะ กำลังสงสัยมากๆเลยอะ ว่าฟักทองญี่ปุ่น มันออกดอกแล้วเหรอเนี่ยดูดิ ไม่ค่อยชัดไว้ ไอตัวเล็กๆตรงกลางเนี่ย ทำไมระบบซูมไม่ชัดวะ เห็นปะ ไอตัวเนี้ยมันเหมือนดอกมากเลยอะ แต่มันยังตัวเล็กอยู่เลยนะมันจะออกดอกได้ไงอะ ดูมีมะเขือเทศสองต้นในกระถางนี้ แล้วดูสิ ข้าพเจ้าเอามะเขือเทศไปปลูกใต้ต้นจำปีแขก <laughs> มันดูเท่มากเลยนะมีสวนในบ้านเนี่ย ดูดิ ดอกกุหลาบ ฟักทองญี่ปุ่นมันจะออกดอกได้ไงมันยังตัวเล็กอยู่เลย แต่ก็สนุกดีนะเนี่ย แล้วดูดิ ไอ้ฟักทองญี่ปุ่นลูกนี้นี่มันแบบว่า เอาเม็ดมันมาโปรยเนี่ย มันออกมาเรื่อยๆเลยนะเนี่ย มัน อะไรมันจะแบบว่าแก่ได้ที่ขนาดนั้น ดูมะเขือเทศ ตื่นเต้นมากๆมีมะเขือเทศเป็นของตัวเอง แต่ฟักทองญี่ปุ่น หรือว่านั้นมันไม่ใช่ดอกมันคือแค่ใบยอดอ่อน ต้นนี้ย้ายกระถางมา รากแก้วมันหัก ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะเนี่ย นี่ ต้นพริกต้นนี้เนี่ย ต้นพริกต้นนี้เนี่ย มันเป็นต้นเล็กมากเลยนะทั้งๆที่มันมากับต้นใหญ่ๆทั้งหลาย มันคงไม่ค่อยมีอาหารน่ะ หวังว่าเอาไว้ในกระถางใหญ่เนี่ย เดี๋ยวมันคงจะโตขึ้น